คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ การเปิดปิดประตูล่าช้าทำให้กระบวนการทำงานสะดุด มีฝุ่นและแมลงเป็นจำนวนมากเข้ามาในคลังสินค้าและไลน์ผลิต ค่าไฟที่พุ่งสูงขึ้นเนื่องจากการควบคุมอุณหภูมิไม่ดีพอ จบทุกปัญหาด้วยประตูม้วน High Speed Door จาก XEKA เอาไปดูคุณสมบัติของ PVC กันค่ะ 1. สะดวกรวดเร็วปลอดภัย เปิดภายใน 1-2 เมตรต่อวินาที ลดระยะเวลาการรอคอย 2. ประหยัดพลังงาน สามารถควบคุมอุณหภูมิในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นห้องแอร์ ห้องเย็น ห้อง clean room หรือคลังสินค้า 3. ป้องกันฝุ่นและแมลงสำหรับโรงงานที่ต้องการมาตรฐานและความสะอาด เช่น โรงงานอุตสาหกรรม โรงอาหาร ผลิตสินค้า ตัวผลิตเครื่องดื่ม แข็งแรง ปลอดภัยกับผู้ใช้งาน ผลิตจากตัว PVC คุณภาพสูง มีเซ็นเซอร์ ป้องกันสิ่งกีดขวาง 5. เหมาะสำหรับทุกอุตสาหกรรม สามารถที่จะติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอก ตรงตามความต้องการของลูกค้า ติดปัญหาอะไรไหมคะช่างที่หน้างาน
ก็วันนี้ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าลูกค้าเตรียมหน้างานไว้ค่อนข้างดีเลยครับ ประตู PVC ของเรานะครับ ก็จะสามารถที่จะกำหนดโหมดว่าจะให้เขาทำงานในโหมดไหนได้ ตอนนี้จะมีอยู่ 3 โหมดนะครับผม ก็จะมี manual แล้วก็โหมด jog แล้วก็ auto auto ก็คือเปิดปิดเองอัตโนมัติ manual ก็คือกดด้วยมือขึ้นลงเอง jog ก็คือกดก็จะขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด
หากคุณมีประตูเดิมที่ชำรุดหรือใช้การไม่ได้แล้ว สนใจที่จะเปลี่ยนใหม่ติดต่อกับเราได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะ